จากนี้ไปก็เชิญรับฟังรายการปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน B Senior การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP
สวัสดีค่ะคุณฟังคะสวัสดีค่ะคุณรัชพล
สวัสดีครับ
ค่ะเราในช่วงของปฏิบัติการพลิกชีวิตนะคะเราสองคนวันนี้ไม่ได้มากันแค่สองคนอีกสักครู่จะมีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันแต่ว่าตอนนี้ไปดู Set Index กันก่อนค่ะอยู่ที่ 1,532.08 จุดนะคะก็ปรับตัวเป็นบวกไป 11.27 จุดหลังจากที่เมื่อวานลงแรง
รับรัฐธรรมนูญชั่วคราวเหรอ
ใช่ ใช่หรือเปล่า <laughs> ก็คือเมื่อวานปรับตัวลงแรงประมาณ17 จุดได้นะคะมาดูที่ 10 อันดับหลักทรัพย์ซึ่งมีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดนะคะ N-Park ค่ะตอนนี้8 สตางค์ค่ะลงไป2 สตางค์ Advance อยู่ที่208 บาทบวก2 บาทไทคอนนะคะ18 บาท 40 ลงไปบาทกับ20 สตางค์นะคะบีแลนด์ค่ะ2 บาท 14 ขึ้นมา4 สตางค์ศรีสวัสดิ์ตอนนี้บวกไป40 สตางค์นะคะ22 บาท 10 แล้วก็มี KTB 22 บาท 30 ขึ้นมา10 สตางค์ชอทวีค่ะ3 บาท 36 นะคะบวกมา54 สตางค์ธนาคารกรุงเทพ201 บาทขึ้นไปบาท 50 True 11 บาท 20 นะคะก็ปรับตัวลงไป20 สตางค์ขณะที่ค่าเงินบาทก็ถือว่าเช้านี้แข็งต่อเนื่องนะคะเปิดมา31 บาท 76 ถึง 77 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็มี fund flow ไหลเข้า
ครับ เอ็นปาร์คก็เข้าใจว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีแถลงข่าวเพิ่มทุนอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะเป็นบริษัทจดทะเบียนที่มีจำนวนหุ้นมากที่สุดในประเทศไทยเลยเพิ่มแล้วเพิ่มเล่าเนี่ยนะ
เพิ่มแล้วเพิ่มเล่า กี่รอบแล้วเนี่ยคุณรัชพล
นะก็ตอนนี้เอ็นปาร์คก็เท่าไหร่ล่ะเห็นว่าล่าสุดถ้าเพิ่มไปแล้วนี่จะมีเป็นแสนเท่าไหร่เนี่ยผมนับจำนวนหุ้นไม่ถูกเลย
หลายเนาะ โอ้หน่วยเยอะมากเลย
ตัวเลข 180,000 ล้านหุ้นอะไรประมาณนั้นอ่ะ เอาเขาจะแถลงกันไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกับคุณวิวรรณธาราหิรัญโชตินะฮะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมนักวางแผนการเงินไทยซึ่งจะเป็นหนึ่งในที่จะไปร่วมเสวนาเวทีลูกจ้างแก่ไปใครจะดูแล RMF RPF ช่วยแก้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยนะวันพุธที่30กรกฎาคม
อืม
นี้ตอน 13:30 น.ถึง 15:30 น.ที่หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยนะฮะอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกระซิบนิดนึงเดี๋ยวผมต้องแสดงความยินดีคุณก้อยวิวันด้วยเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นบอร์ดกรรมการธนาคารออมสินนะฮะ
อ๋อค่ะ ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวมายินดีกับเจ้าตัวในช่วงหน้า
ครับ เดี๋ยวมายินดีกับเจ้าตัวอีกทีนะฮะ
ค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน B Senior การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุณฟังคะช่วงนี้เรียนเชิญคุณวิวันธาราหิรัญโชตินะคะ กรรมการและที่ปรึกษาสมาคมนักวางแผนการเงินมาคุยกันในรายการของเรา สวัสดีค่ะ คุณวิวันคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นแสดงความยินดีนะฮะได้เป็นกรรมการธนาคารออมสินใช่ไหมฮะ <laughs> อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ก็ ไปดูแลเงินเด็กๆนะ
ส่วนเงินคนเริ่มทำงานวางแผนการเงินกันนี่วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่เราเชิญคุณวิวานมาพูดคุยกันนะคะเรื่องของการวางแผนการเงินของบรรดาลูกจ้างทั้งหลายนี่อยากจะให้แง่คิดกับลูกจ้างยังไงบ้างคะ
อืม
ค่ะ ต้องเรียนก่อนว่าเวลาเราพูดถึงว่าลูกจ้างเนี่ยต้องวางแผนการเงิน เราจะเปรียบเทียบว่าลูกจ้างต่างกับเจ้าของกิจการอย่างไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
คือเจ้าของกิจการเนี่ยถ้ากิจการไปได้ดีเขาจะมีความมั่งคั่งสูง เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องกังวลเรื่องว่าแก่ไปแล้วเขาจะไม่มีเงินพอใช้
อื ม อืม
แต่สำหรับลูกจ้างเนี่ยก็เหมือนเราเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเรากินเงินเดือนเราใช้เงินไปเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเมื่อวันหนึ่งเรา เลิกทำงานไปแล้วเราจะมีเงินพอใช้หรือเปล่า
อืมถ้าการเงินแบบคิโยซากิ Rich Dad Poor Dad ก็บอกพวกนี้เป็นพวก Active Income ใช่ไหมฮะก็คือต้องเอาแรงไปแลกเงินอืมอืมฮะ
เอาเงินไปแลกใช่ คิดง่ายๆนะคะทำงาน35ปีสมมติเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ25ทำงานถึงอายุ60เนี่ยเราต้องเลี้ยงตัวเอง35ปีแล้วครอบครัวด้วยนะคะ
ก็ อืม อืม
เสร็จแล้วเราต้องเก็บเงินหาเงินตรงนั้นเอาไว้เลี้ยงตัวเองอีกสัก25ปีกรณี
หลังเกษียณอืม
เราจะจากโลกนี้ไปหลังเกษียณเราจะจากโลกนี้ไปสักอายุ
อืม
35 เป็นเสร็จทำงาน35ปีหาเลี้ยงตัวเองอย่างน้อยๆ60ปี
อืม อืม
เนี่ยค่ะลูกจ้างก็ลำบากอย่างเงี้ยขณะที่เจ้าของกิจการเขาก็จะมีหุ้นมีปันผลจากกิจการของเขาตรงนั้นก็จะเป็นเงินที่ไม่ต้องเอาแรงไปแลกนะคะ
อืม อืมอืม
อืม
เพราะ ก็เคยคุยว่าการวางแผนการเงินของลูกจ้างเนี่ยจะยากแล้วก็มีความสำคัญมากกว่า
อืม
การเป็น
นายจ้าง
นายจ้างใช่ค่ะเจ้าของกิจการค่ะ
ค่ะ
ครับเราว่าจริงๆลูกจ้างเนี่ยคือบางคนอาจจะบอกว่าแหมการวางแผนสำหรับลูกจ้างในวัยรุ่นที่เริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยมันมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะแต่ก็เลยไม่ค่อยมองไปถึงว่ากว่าจะเกษียณมันอีกนานแต่ความจริงบนตัวเลข
อืม
พลังของไอ้ดอกเบี้ยทบต้นเงินฟงเงินเฟ้อเนี่ยนะคุณวิวันมันก็
ค่ะ
โอ้คนที่ทำงาน20ปีต้นๆตอนนี้กว่าจะ60เกษียณนี่เงินค่าของเงินที่มันโดนกินเงินเฟ้อกินนี่มันมหาศาลนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะจริงๆจากการที่ได้คลุกคลีกับผู้ลงทุนมา30 ปีเนี่ยนะคะ พบว่าหลายคนไม่ได้ตระหนักว่า
อืม
ค่าของเงินในอนาคตจะน้อยกว่าปัจจุบันไม่ได้ตระหนักว่าเงินตัวเองจะมีเงินพอไหมไม่คือไม่ได้คิดอะไรมากอะค่ะ
อืม
นะคะ เวลาถามไปสมัยก่อนเนี่ยถามว่าใครคุณคิดเรื่องเกษียณไหมโอ้ยตายคิดอะไรตอนนี้
อืม
รอไว้อายุ40-50ค่อยคิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆอย่างที่คุณรัชพลว่าพอถึง50คิดไม่ทันแล้ว
อืม
อืมตั้งหลักไว้ทัน
มันไม่ทัน
ระยะวิ่งก็น้อย
ต้นทุน มันต่ำแล้วเหลือเวลาน้อยใช่ไหมฮะอืม
อืม
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยจะมีพวกที่ไม่คิดอะไรเลยเยอะกว่านะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นในกลุ่มเนี่ยสักประมาณ 70-80% ของคนในห้องสัมมนาหรืออะไร
ขออนุญาตยกมือด้วย
อืม
<laughs> อยู่กลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันคือไม่เคยคิดถึงเลยค่ะคุณวิวัน
จริงเหรอคะ
ไม่มีอยู่ในหัวเลยจริงค่ะ ไม่ทราบทำไมคือทำไมก็ไม่ทราบว่าเคยย้อนคิดว่าทำไมเราไม่คิดก็ไม่ทราบว่าทำไมเราไม่คิดเหมือนกันเออจริงๆงงเหมือน
ค่ะ
ไม่มันก็อยู่กับปัจจุบันไง
กัน
ก็เราก็มีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอ่าฮะอืม
จริงๆดิฉันไม่เคยคิดเลย <laughs> อยู่กับปัจจุบันมากไปหรือเปล่าจริงๆแล้วควรจะเริ่มคิดตั้งแต่ทำงานแรกๆเลยหรือว่าก่อนทำงานเลยหรือเปล่าคะ
สำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยคิดตั้งแต่ เดือนแรกที่เข้าทำงานเลยค่ะ
อืม
เก็บเงินตั้งแต่เดือนแรกที่เข้าทำงานเลย
อืม ค่ะ
เหรอฮะโอ้โหก็โอ้โห
ใช่
ก็
20 กว่าได้
วินัยดีมาก
อาจจะเป็น
ไหมคะ
หนึ่งใน20%
อ๋ออันหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในพันเลยค่ะ
อ๋ออืม
เพราะว่าเท่าที่เวลาไปคุยสัมมนาทุกคนงงว่าเอ๊ะทำไมอย่างนั้นเรื่องของเรื่องก็คือจริงๆแล้วเป็นคนใช้เงินเก่ง
อืม อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราต้องรู้จักควบคุมตัวเองต้องมีวินัยอะค่ะ
อืมอืม
<laughs> ค่ะ
ทีนี้มันบางครั้งมันก็บางคนเขาก็บอกอย่างนี้มันก็มีข้ออ้างในเรื่องของการไม่วางแผนเพื่อวัยเกษียณสำหรับบางคนก็บอกว่าเอ้าก็ฉัน เป็นข้าราชการฉันมีบำเหน็จบำนาญอยู่แล้วหลวงเลี้ยง
อืม
หรือระยะหลังๆสำหรับมนุษย์เงินเดือนก็โอเคมีกองทุนประกันสังคม
มีสำรองเลี้ยงชีพนะคะ
ซึ่งความจริงมันก็น้อยนะหรือบางทีก็มีสำรองเลี้ยงชีพ
อ่า
Provident Fund ก็คิดว่าไอ้ลำพังไอ้ตัวเลขการเก็บพวกนี้ก็น่าจะพอหรือบางคนอาจจะเก็บในรูปของบัญชีออมทรัพย์
ค่ะ
ซึ่งงานวิจัยบางงาน ผมเข้าใจว่ากลตเขาทำตัวเลขมานะฮะคุณวิวันเขาบอกว่าคนที่เตรียมเงินวัยเกษียณแล้วไม่พอทั้งที่เตรียมแล้วนะแต่ไม่พอเนี่ยเพราะว่าไปเอาเงินอยู่ในบัญชีออมทรัพย์ 47%
อืม
ของพอร์ตทั้งหมดอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันไม่โตใช่ไหมคะ
คนไทยไม่ลงทุน
ค่ะ
อืม
คนไทยมี equity culture น้อยค่ะหมายถึงว่าไม่ได้ชินต่อการที่จะต้องไปเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ให้กิจการมาเลี้ยงดูเรา
อืม อืมอืม
ก็เลยลงทุนในหุ้นในอะไรพวกนี้น้อยค่ะ
อืม
อืม
มันอาจจะมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับหุ้นด้วยใช่ไหมว่ามันเหมือนบ่อนการพนัน
ดิฉันทำตาราง มันเก็งกำไร ใช่ค่ะนี่ค่ะเคยทำ เวลาถามคนทั่วไปว่าคิดว่ามีเงินเท่าไหร่ถึงจะเกษียณได้เนี่ย
อืม
ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยสมัยที่ฉันอยู่ก็เคยทำคนจะตอบเยอะมากเลยว่า2 ล้านบาทก็เกษียณได้ค่ะ
อืม
อืม
แล้วพอดิฉันเขียนบทความขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่จริงคนสมัยนี้ต้องมี10 ล้านบาทถึงจะเกษียณได้ทุกคนก็ร้องโวยวายกันหมดบอก
เฮ้ยเวอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืม
มันเวอร์มาก
เยอะไปแต่จริงๆมันอาจจะน้อยไปด้วยซ้
ไอ้10 ล้านเนี่ยจริงผมลองคำนวณดูคร่าวๆแล้วเออใช่ฮะคือถ้ามีต่ำกว่า10 ล้านในชีวิตลำบากมาก อืมคืออยู่ได้ไม่ถึงเดือนละหมื่นอ่ะ
ใช่
ำอืม
อืม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะที่คร่าวๆคือถ้าจะใช้เงินเดือนละ20,000 บาทหลังเกษียณนะคะไปเรื่อยๆจนเราจากไปสมมติว่าอายุแค่85
ฮะ
ปีถ้าอายุยืนกว่านี้ก็จะลำบากนะคะนี่คือใช้ทั้งเงินต้นและก็ผลตอบแทนไปด้วยถ้าลงทุนได้ผลตอบแทน
อืม
4% แล้วอยู่ใน
อืม
เศรษฐกิจที่มีเงินเฟ้อ 3% นะ
อืม
เราสมมติเราอายุ55 ปีเนี่ยตอนเกษียณเราต้องมีประมาณ6 ล้านค่ะ6
อืม
ถ้าเราลงทุนได้ 4%ถ้าถามว่า55
อืม
ปีเหลือเวลาอีก5 ปีเราจะเก็บยังไงให้ได้6 ล้าน
เออซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะอืม
อืม ทำยังไงเริ่มจากตรงไหนยังไงดีคะแบ่งยังไงดีคะ
ก็เริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะเริ่มไปเลยว่าเก็บออม ทีละนิดละหน่อย
ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ยต้อง 10% ของรายได้
ควรจะมีสักกี่ตะกร้าคะ
สักมีเท่าไหร่นะคะ
คือแบ่งพอร์ตการลงทุนเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องเอามาคำนวณดูว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยเพียงใดนะคะแต่ถ้าอายุน้อยๆเนี่ยดิฉันแนะนำว่าก็ลงในที่มีความเสี่ยงสูงอะค่ะ
ก็คือในหุ้นเนี่ยนะฮะอืมอืม
ในหุ้นใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเงินเราน้อยมีเพียงหลักพันหลักหมื่นมันก็จะลงลำบากก็ซื้อกองทุนรวม
อืมฮึ
อืม
นะคะกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นนะคะ
อืม
แต่จริงๆนโยบายสำหรับการเกษียณอายุที่เหมาะสมที่สุดในทุกวัยเลยก็คือการลงทุนแบบผสมผสาน
อืมฮึ
ค่ะ
อืม
ก็คือหรือเราเรียกว่า balance fund เนี้ยค่ะ
ฮะ
มีทั้งหุ้นทั้งตราสารหนี้ ทั้งพันธบัตรทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะปนๆกันไป
อืมฮึ อืม นี่การลงทุน
ค่ะ
ในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นแล้วก็ มันก็ได้ประโยชน์แล้วก็ ด้วยคือสามารถไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยมันก็คือเนี่ยนะ IMF LTF เนี่ยซึ่ง
อืม
แหมก็มีข่าวจะเรียกว่าข่าวร้ายก็ได้นะเพราะดูท่าทางมันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่า59นี่ LTF ไม่มีแล้วคุณวิวัน
ค่ะจริงๆในฐานะที่เป็นผู้มีส่วนร่วมในการผลักดันให้เกิด LTF ตั้งแต่สมัยโน้นนะคะ
อืม
ก็จริงๆต้องเรียนว่า เนี่ยค่ะตอนนั้นเราก็มีปัญหาเนี่ยคนไทยไม่มี equity culture
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเศรษฐกิจไทยเติบโตขึ้นมาเนี่ยเป็นที่น่าเสียดายว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศไม่มีส่วนร่วมในการเติบโตเศรษฐกิจนั้น
อ่า
แล้วก็ปล่อยให้นักลงทุนชาวต่างชาติบ้างอะไรบ้าง เข้ามาทำกำไรในกิจการของเราเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ดำริว่าน่าจะมีกองทุนเนี่ยขึ้นมา
อืม
ให้คนเนี่ยได้เริ่มเข้ามาพูดถึง LTF เนี่ยนะคะ
ฮะ
ให้คนเข้ามา เรียนรู้ว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
อืม
แล้วก็เมื่อหวังว่าเมื่อเรียนรู้ไปฝึกออมไปเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ติดใจแล้วอยากจะออมเอง
อืม
ค่ะแต่ณตอนนั้นรัฐบาลก็ คิดว่าลองสัก10 ปีก่อนนะ
อืมฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่า ได้ผลไหมจากที่ดิฉันสังเกตมานะคะ
ฮะ
ได้ผลค่ะเวลาไปพูดงานสัมมนาจากคนที่บอกว่าไม่เคยออม เพื่อการเกษียณเนี่ย
อืม
70-80% ของห้องเนี่ยลดลงเหลือประมาณสัก 40-50%
อืม
คือมันเหมือนเห็นแสงสว่างนะอ่า
ใช่แล้วถามว่าแล้วทำไมถึงเริ่มก็คือส่วนใหญ่จะเริ่มมาจาก RMF ก่อน Retirement Mutual Fund
อืม
นะเพราะว่าเขาเริ่ม RMF ก่อนใช่ไหมคะและ LTF เนี่ยมาทีหลัง
อืม
อืม
แต่กลุ่มคนที่ตระหนักถึงเรื่องว่าการลงทุนในหุ้นคือการที่เราเป็นเจ้าของกิจการ
อืม
เรามีโอกาสเติบโตร่วมกับกิจการของบริษัทต่างๆแล้วเราก็เป็นมีโอกาสที่ใช้เงินทำงานแทนเราตัวเราไม่ต้องไปเหนื่อยเนี่ย
อืม ฮะ
เริ่มมีเยอะขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ จากการสังเกตก็เห็นว่ามันเพิ่งมาเยอะขึ้นในช่วงหลังๆ
อ่าใช่
อืม
ปีนี้เองก่อน
ใช่
ค่ะ
หน้านั้นนะโอ้โหกว่าจะกองทุน LTF กว่าจะโตจาก 10-20 ล้านขึ้นมาเป็น 50-60 ล้าน100 ล้านเนี่ยช้ามากๆเลยอะค่ะ
ค่ะคุณวิรัน
อืมแต่ตอนนี้ก็มีร่วมๆ200,000กว่าล้านแล้วนะถ้า LTF เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาคุยกันต่อถึงว่าทำไมช่วงหลังเนี่ยถึงเติบโตขึ้นนะคะแล้วก็มาเจาะลึกเรื่องของงานที่กำลังจะจัดกันวันพุธหน้าด้วยค่ะ
อืม
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน BC เนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน 5 ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม 9 รางวัล รางวัลจาก Morning Star
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี 57 ปี 56 และปี 52 กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี 55 กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53
รางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth
LTF ยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53 RMF ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี 53
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร 026575757 หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต รางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุณฟังคะช่วงนี้คุยกับคุณวิวรรณ ธาราหิรัญโชติค่ะ กรรมการและที่ปรึกษาสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะคะ ตอนนี้คุยกันอยู่ถึงเรื่องของความเติบโตของ RMF แล้วก็ LTF ด้วยนะคะ กลับมาคุยกันค่ะคุณวิวรรณคะ
ค่ะ
เห็นช่วงที่แล้วเนี่ยบอกว่าตัวเลขมาเยอะในช่วงหลังๆเนี่ยมีการวิเคราะห์กันไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดจากการที่ตลาด หุ้นมีการปรับตัวดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
คือหลังจากเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
ก็คนก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นที่จะเข้ามา อีกอันนึงก็คือคนที่ลงทุนก่อนหน้านั้น ลงทุนในหุ้นเนี่ย
มันประสบความสำเร็จเนาะอืม
ซึ่งแม้ว่าปีที่ตลาดหุ้นตกลงมามากที่สุด 2552 เนี่ยเขาขาดทุนไปเกือบครึ่งหนึ่งของพอร์ตเขาสามารถกลับมาได้
อืมฮึ อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าเออจริง ๆ แล้วตลาดหุ้นก็ดีนะ
อืม
คือหมายถึงว่าให้ผลตอบแทนที่จริง ๆ แล้วอ่ะแม้ว่าจะมีความผันผวน แต่ก็มีอัตราผลตอบแทนที่ดี
ในรูปค่าเฉลี่ยถ้าอยู่กับมันยาวๆใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะ ใช่
คือว่าจริงๆคือ mindset คนก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืม
อ่า
จากเดิมที่อาจจะมองหุ้นมันเป็นเรื่องที่ต้องโอ้ยต้องซื้อๆขายขายซื้อๆขายขายก็เลยกลัวกลัวกล้ากล้าๆ
มองเป็นเริ่มมองเป็นการลงทุน
อ่าใช่
ใช่คือดิฉันคิดว่าในช่วง10
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ RMF และ LTF เนี่ยช่วยให้คน ช่วยฝึกวินัยให้คนลงทุนนะคะ
อืม
คือการลงทุนส่วนใหญ่ของเราคนเราก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าจะลงทุนในหุ้นก็สั้นๆซื้อขายขายใช่ไหมคะ
อืม
ไม่เคยคิดจะลงทุนยาวๆแล้วพอถูกบังคับว่าอ้าวคุณต้องอยู่อย่างน้อย5 ปีปฏิทิน
อืม
ในกรณีของ LTF เนี่ย
LTF อ่าฮะ
พออยู่เข้าไปก็ไม่เลวแฮะหลายๆคนอยู่ต่อแม้จะครบ5 ปีแล้ว
อ่าเหมือนผมอ่ะ
นะคะ หรือ RMF เนี่ยเขาบังคับให้อยู่จนกว่าจะอายุ55
ฮะ ฮะ
แต่หลายคน60แล้วก็ยังอยู่ต่อ
อ่า
นะคะเรียนว่าจริงๆสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
อืม
ในการชักจูงให้คนเข้ามา
อืม
เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องสร้างต่อไปอะค่ะ
ฮะใช่
การสร้างวินัยการทำให้มันเป็นนิสัยเนี่ยมันต้องใช้เวลาถ้าจะมาหยุดซะตอนนี้ก็ดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
อืมแต่เขาก็แนวว่าสมมติจะต่อเขาอาจจะต้องมีการกำหนด KPI อะไรกันนิดหน่อยไหมว่าจำนวนนักลงทุนมันจะต้องเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ภายในกี่ปีอะไรแบบนั้น
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ทางภาครัฐอาจจะกำหนดได้นะคะแต่ที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่า
อืมฮึอืมฮึ
จริงๆดิฉันน่ะคุยกับผู้ลงทุนเยอะนะคะ
อืม
แล้วก็เพราะว่าไปพูดงานสัมมนาเยอะ
ฮะ
ผู้ลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยถามว่าคุณเตรียมเพื่อการเกษียณยังไงอย่างที่เมื่อกี้คุยกันนะคะเขาก็บอกว่าเตรียมผ่าน
อืม
LTF RMF
อ่า
ดิฉันถามว่าแล้วพอไหมคะ ก็บอกก็ไม่รู้เขาให้เตรียมแค่นี้ก็แค่นี้ไม่ใช่ค่ะคือคนก็ ถ้ายิ่งไม่มีสิทธิประโยชน์เขาบอกทางภาษีใหญ่เลยเขาก็ยิ่งไม่
อืม
อยากจะลงทุน
มันไม่มีแรงจูงใจเนาะอืม
อืม
ซึ่งเนี่ยค่ะมันจะสร้างวินัยมันต้องใช้เวลาค่ะนะคะเราก็ต้องช่วยกันว่า
อืมอืม
ทางรัฐก็น่าจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมต่ออีกหน่อยนึงว่า
ฮะ
อืมค่ะ
ฮะ
จะทำอย่างไรให้วินัย
ครับ
อยู่ต่อจนเป็นนิสัยของคนแล้วรู้สึกว่าถ้าฉันไม่เก็บออมฉันจะลำบากเนี่ยค่ะให้คิดได้เองอะค่ะ
อืมอืม หรือสมัยก่อนนะคนก็อาจจะบอกแหมจะไปซื้อ LTF ทีก็ไปรอปลายปี
อืม
นะรอโบนัสมีก้อน
อ๋อ
ค่ะ
ผมซื้อก้อนใหญ่ไงเดี๋ยวนี้พอเริ่มมี
ค่ะ
concept ของไอ้ dollar cost averaging ที่ซื้อทุกเดือนทุกเดือนมันก็ช่วยทำให้จ่ายน้อยลงต่อเดือนก็เหมือนเราก็ออมทุกเดือนนั่นแหละนะฮะ
อืม
ใช่อันนี้ดีมาก
คือถ้าไปรอปลายปีอาจจะกระอักได้นะบางคนไม่มีเงินเหลือแล้วเลยเผลอๆไม่ได้ซื้อนะคะ
อืม อืม
ค่ะมีความ
ใช่แล้วปลายปีส่วนใหญ่บางทีหุ้นก็ขึ้นแล้วก็แพง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเท่าที่ดูจับตาอาการภาครัฐผู้มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยว่าอาจจะมีการต่อหรือว่ามีกำลังภายในอะไรอยู่บ้างไหมคะ
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันดิฉันก็หวังว่านะคะ
อืม
อืม
ผู้เกี่ยวข้องก็น่าจะหันมาพิจารณาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องเรียนว่างานสัมมนาที่จะมีขึ้นปีหน้าเนี่ยค่ะ
ฮะ ฮะ
ก็ มีตัวเลขมีอะไรไปให้ดูค่ะให้ดูกันว่า
อืมอืม
มันได้ผลหรือไม่ได้ผลนะคะแล้วก็
อืม
ภาครัฐก็น่าจะเข้ามาดูด้วยนะคะเผื่อที่จะได้นำไปใช้ต่อไปในการพิจารณา
ค่ะ
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวยังไงเราเจอกันพุธที่30กรกฎาคมนี้นะเจอทั้งผมทั้งคุณสรินาเลยขึ้นเวทีด้วยกันด้วยเนี่ย
ค่ะ
นะฮะครับ ฮะต้องขอบพระคุณนะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะคุณวิวานสวัสดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับฮะ
ค่ะ งานก็ตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายสามโมงครึ่ง พุธที่30นี้นะคะที่หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยที่อาคารตลาดหลักทรัพย์นะคะก็ไปพบคำตอบกันได้แก่ไปใครจะดูแล
อืม
RMF LTF ช่วยแก้ได้จริงหรือ
ครับ ก็นอกจากผมคุณสรินนาคุณวิวันแล้วก็จะมีคุณวรวรรณธรภูมินะพี่ตู่จากนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนแล้วก็บลจ.บัวหลวงแล้วก็คุณถนอมเกตเอมหรือบักหนอมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บักหนอมนี่ผมอ่านในบล็อกแกนี่แกมีความรู้เรื่องภาษีเยอะมากนะฮะแล้วก็จะให้เกร็ดอะไรเราได้เยอะทีเดียวนะ
อืม ค่ะ
ก็ไปเจอกันได้ในงานสัมมนานี้ตอนนี้เขาก็ให้สามารถไปลงทะเบียนจองได้นะฮะก็เข้าไปที่เข้าใจว่าในเว็บของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะฮะแล้วก็คงจะสามารถเข้าไป จอง
เข้าไปทาง TFPA ด้วยได้เนาะ
ที่นั่งได้ TFPA ก็ได้นะฮะ
ค่ะเอาละค่ะเราส่งท้ายกันด้วยสาระน่ารู้แบบ
ครับ
Lifestyle by Thai Bev นะคะสนับสนุนโดยบริษัท Thai Beverage จำกัดมหาชนข้อพึงระวังเมื่อเติมน้ำมันคือต้องบอกว่าช่วงเติมน้ำมันเนี่ยบางคนไม่ทราบว่ากลับกลายเป็นช่วงที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดได้ง่ายนะคะเพราะว่าอาจจะมีไฟฟ้าสถิต
ผมอ่านดูแล้วเนี่ยผมทำเกือบหมดเลย
ดิฉันเป็นข้อหนึ่งใช่ดิฉันเป็นข้อหนึ่งดิฉันชอบเปิดวิทยุตอนเติมน้ำมันนี่เพิ่งทราบว่ามันควรจะปิดแล้วควรจะดับเครื่องยนต์ด้วยนะคะไม่ควรกลับเข้าไปในรถขณะที่เติมน้ำมันเพราะจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตแต่ดิฉันไม่ได้ออกด้วยซ้ำไปอ่ะ
อืม ก็นั่งอยู่ในรถนะใช่ไหมเออ
เมื่อเข้าหรือออกจากรถให้ปิดประตูทุกครั้งจะช่วยให้ประจุไฟฟ้าสถิตนั้นไม่ทำงานเมื่อเกิดการสัมผัสกับโลหะนะคะ
อืม
หากว่าต้องสัมผัสกับหัวจ่ายน้ำมันด้วยตัวเองเนี่ยพยายามสัมผัสส่วนที่เป็นโลหะก่อนสัมผัสหัวจ่ายน้ำมันจะช่วยลดไฟฟ้าสถิตในร่างกายลงได้อันนี้สำคัญมากไม่ควรจะจุดไฟแช็กบุหรี่ไม้ขีด
อืม อันนี้ไม่มีใครทำแล้วมั้ง
อะไรก็ตาม มันเสี่ยงเกินเนาะแล้วก็ไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือตอนที่เติมน้ำมันเพราะว่าอาจจะทำให้ระบบไฟฟ้านั้นปะทะกับไอน้ำมันหรือหยดน้ำมันแล้วเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ
คือยกเว้นไอ้ไม่สูบบุหรี่อะไรเนี่ยนะเกือบทุกอันเนี่ยทำหมดเลยอ่ะ
ใช่
เออ
เปิดวิทยุนี่ดิฉันทำ
แล้วเวลาเราไปเติมในบางปั๊มเขาก็เอาป้ายมาบอกนะให้ดับเครื่องอะไรนะเราก็ไม่เคยทำกันนะ
แต่ดิฉันดับนะคุณ
เหรอฮะ
ดิฉันดับ
อืม
แต่ว่าดับแค่ให้เปิดวิทยุได้ไม่ได้ดับสนิทนะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะสาระน่ารู้แบบ
อืม
Lifestyle by Thai Bev นะคะพรุ่งนี้กลับมาคุยกันกับคุณรัชพลและดิฉันสลินานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน B Senior การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต